อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมมาทำคอนเทนต์นะครับผมระหว่าง นกด่างนะครับผมกับนกกรงหัวจุกดำนะครับผมตอนนี้นกไหนน่าลงทุนมากกว่ากันนะครับผมสวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะครับผมวันนี้ก็ได้คอนเทนต์ เล็กๆน้อยๆนะครับผมในการที่ว่ายังไงอ่ะเป็นการตอบคำถามไปในตัวด้วยนะครับผมระหว่างนกกรงหัวจุกดำและก็นกกรงหัวจุกด่างนะครับผมตอนนี้จะลงทุน นกกรงหัวจุกไหนดีกว่านะครับผมมาฟังในคลิปนี้นะครับผมก่อนอื่นเลยนะถ้าเราเท้าความไปสมัยเมื่อก่อนนะครับผม ก็เป็นนกด่างแน่นอนนะครับผมที่มีราคาสูงนะครับมีหลักแสนนะครับผมหลักหลายแสนเลยนะด่างนิดๆขึ้นขาวมานิดๆก็มีราคาสูงเป็นอย่างมากนะครับผมแต่มันไม่ใช่ณปัจจุบันนะครับผมณปัจจุบันมันเป็นนกดำนกเสียงนะครับผมที่มีราคาราคาที่ สูงมากๆกว่านะครับผมในปัจจุบันเลยกลับกลายนะครับผมกลับกลายว่าย้อนสอนกันนะครับผมกับ สมัยก่อนนะถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับผมแค่ด่างนิดเดียวก็มีราคาเยอะใช่ไหม ด่างนี่เราอธิบายก่อนนะมีด่าง ด่างด่างหลัง ด่างม้าขัวด่างลำตัวไม่ว่าจะด่างตรงไหนนะ เขาจะเรียกนกด่างนะยิ่งด่างในที่ยากๆนะครับผมด่างในที่หัว มาร์กหัวนะครับผมก็จะมีราคา แพงขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่ามันจะแพงมันจะสวยนะครับผมเมื่อก่อนเลยเกิดการ มีการย้อมบ้างมีการอะไรบ้างหลากหลายวิธีนะครับผมแต่เราก็สามารถเช็คให้รู้เนื้อแท้ได้นะครับผมจนมาถึงปัจจุบันนี้นะครับผมด่างทั้งตัวขาวแบบขาวทั้งตัวเลยนะ ราคามันก็ไม่ได้เวอร์เหมือน สมัยเมื่อก่อนแล้วนะครับผมตอนนี้ราคามันก็ได้อัพลงมานะราคามันก็ได้เบี่ยงเบนไปทางนกกรงหัวจุกทางเสียงมากกว่าแล้วนะครับผม คลิปนี้ผมเลยมาจัดทำขึ้นนะครับผมเพราะว่า มีคนตกเถียงกันเป็นจำนวนมากนะว่า เออ แฟนซีนกเผือกนกขาวน่าลงทุนกว่า แต่ผมลองให้เพื่อนๆคิดกลับกันดูอีกทีนะครับผมตอนนี้นก นกเสียงนะนกที่ว่าเขาเล่น แข่งเสียงนะครับผมมันราคามันขยับไปไกลมากกว่านกกรงหัวจุกแฟนซีที่เราเห็น เสียอีกนะเออจริงไหมนะครับผม วอนคนที่มีประสบการณ์ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับผมเราแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะ นกด่างเออมันมีทั้งด่างทั้งมาร์กทั้งเผือกตาแดง หลายอย่างนะครับผมแล้วตอนนี้มันไม่ได้มีแค่เผือกด่างนะครับผม เขามีเทาทบโอวัลตินนะครับผมมาเต็มนะครับผมสีออกเหมือนโอวัลตินเลยนะครับผมสีเทาก็เทาแบบ เทาชัดเจนนะครับผมก็เลยทำให้ว่าเออ คนผสมนกเขาเก่งนะเขาสามารถผสมออกมาได้หลายรูปแบบนะครับผม ผมบอกแล้วว่าคนผสมนกกรงหัวจุกของประเทศไทยก็ไม่น้อยหน้าประเทศไหนนะครับผมผมยอมรับเลยนะครับผมว่ามีฝีมือมากนะครับผม โดยเฉพาะบางคนนะเขาสามารถบอกได้เลยนะว่าตอนไหนนกจะไข่นะครับผมนกมีอาการยังไง นกจะไข่ แล้วเขาสามารถเร่งให้นกไข่ได้นะครับผมมันไม่ใช่เรื่องตลกนะครับผมเขาสามารถทำได้จริงๆนะครับผมแล้วก็ เมื่อก่อนมันกลับกันจริงๆนะครับผมมันนกอ่านกด่างมันเพลงนกดำถูกตอนเนี้ยนกดำกลับมาเพลงนกด่างกลับมาถูกนะครับผมมันก็กลับกันนะแต่ในราคาที่ว่าถูกมันก็มีราคาตายตัวของมันนะครับผม แต่ผมบอกเลยตอนนี้เพื่อนๆมีสี่ห้าพันก็สามารถจับลูกนกเผือกได้แล้วนะครับผมแต่แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับผม เผือกเพื่อนๆจะไม่มีได้เลยนะครับผม ถ้าไม่ใช่ราคาหลักแสนนี่เพื่อนๆจะไม่ได้ราคานกเผือกแน่นอนนะครับผม เออแล้วก็บางครั้งเพื่อนๆก็ต้องมาลุ้นนะครับผมว่า มันด่างจริงไหมบางตัวมันมาขาวหนึ่งเส้น ซื้อมาราคาแพงใช่ไหม พอเลี้ยงไปสักระยะนะครับผมมันเป็นด่างที่ว่าขาดสารอาหารนะครับผมเพราะว่าปัดขนตัดไปมันก็กลับกลายมาเป็นสีดำถูกไหม เออแต่ว่าเพื่อนๆซื้อมาในราคาที่แพงแล้วก็ อาจจะมีการเจ็บตัวไปบ้างเล็กน้อยในจุดนี้นะครับผมก่อนอื่นเลยนะถ้าเราอยากดูด่างชัวร์ๆนะครับผม เพื่อนๆก็ต้องศึกษาจากจุดนี้ให้ชัดเจนก่อนนะครับผมว่าด่างมันด่างยังไงนะครับผมมันมีด่างปลอมออกทางขาดสารอาหารแล้วก็ด่าง ยาย้อมสีผมอะไรพวกนี้เพื่อนๆก็เช็คกันให้ดีนะกันพลาดนะครับผมอ่า แต่ตอนนี้เขากำลังฮิตนะครับผมก็คือหานกดำนะครับผมหาถิ่นที่ว่าเราชอบเออเจอตัวเก่งหาตัวเก่งให้ได้นะครับผมเพื่อนๆก็จะมีนกที่ร้องเสียงดีเสียงชัดนะครับผมแล้วก็ หาที่ว่าเออลักษณะที่เราคิดว่ามันสู้เพื่อนได้นะ เออเอาไปใช้การในการแข่งขันนะครับผมดูที่มีอายุ สักหน่อยนะเพื่อนๆก็สามารถ เอ่อไปไกลได้นะเอาเป็นว่าไปไกลได้นะครับผมเราใส่ใจรายละเอียดตรงนี้สักนิดนะครับผมระหว่างนกดำกับนกสีนี่มันเป็นพี่ที่ถกเถียงกันมานานใช่ไหม แต่ปัจจุบันนี้ผมว่า มันไหลมานกดำแล้วเพราะว่า นกแฟนซีก็มีเยอะนะครับผมแต่ว่า ผมว่าคนหลงไหลในการแข่งขันมากกว่านะ เออเพราะว่านกดำตอนนี้ทั่วประเทศไทยมัน มีการแข่งขันเยอะนะครับผมทุกภาคทุกจังหวัดนะครับผมตอนนี้อย่างดุเดือดเลือดพล่านเลยนะครับผมแล้วก็ ชิง รางวัลกันมูลค่าที่สูงนะครับผมเพจดังหลายๆเพจเพื่อนๆสามารถไปติดตามดูกันได้นะ เออ มันมีนกดำที่ราคาหลักล้านกันเยอะแล้วนะครับผมที่ว่าเขาขอซื้อแล้วไม่ขายมัน มีเยอะนะครับผมนกพวกนี้จะเป็นนกที่เขาเรียกว่าพญานกหัวนกนะครับผมก็คือ กินรางวัลทุกรางวัลนะไม่ว่ายังไงไปสนามไหนมันก็คว้ารางวัลกลับมาได้กลับมาได้กลับมาได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นนกเก่งเลยนะ อ่ามันผมจึงคิดว่ามันราคาเลยไหลไปในทางนี้นะครับผมและตอนนี้นะ นกดำมันมีนก ที่มีเสน่ห์ที่ดังมานะครับผมมันมีไม่ว่าจะเป็นอุดรป่าละอู นกของราชบุรีสวนผึ้ง โอ้หลายที่นะครับผมนกแพร่นก พะเยาตอนนี้มันดังกันเยอะนะครับผมกระแส คนเก่าๆนะครับผมก็เริ่มกลับมาเล่นกันเยอะนะครับผมตอนนี้ก็เลยเป็นที่ฮือฮานะเพราะว่าเขาประกาศแล้วใช่ไหมที่ผมบอกว่าเออจะมีการปลดล็อกในเมษายนนี้นะครับผม เออยิ่งถ้าปลดล็อกนะครับผมอ่าผู้เลี้ยงเก่าๆที่เขาเคยเลิกไปแล้วนะครับผม อาจเขาอาจจะซื้อนกกรงหัวจุกและกลับมาเลี้ยงกันใหม่นะครับผมตอนนี้ก็ ก็อาจจะทำให้ตลาดนกกรงหัวจุกนะครับผมกลับมา คึกคืนเออน่าเล่นกันอีกครั้งนะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะทุกสนามนะครับผมเขาดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีนะ เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆสังเกตด้วยดีตอนนี้เจ้าสนามเขา เขาจริงจังนะครับผมเขาจัดแต่ละครั้งเขาไม่ได้เล่นๆเลยนะครับผม เออ ไปได้เพื่อนได้พี่ได้น้องก็ไปนั่งร่วมสนุกกันในสนามนะครับผมและสำหรับวันนี้คอนเทนต์ที่ผมมาทำนะก็คือนกดำกับนกขาว ผมก็เสร็จสิ้นเพียงแค่นี้นะสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับผมเออกดติดตามที่เป็นปุ่มกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปนกกรงหัวจุกต่อๆไปด้วยนะครับผม อ่าขอบคุณครับ